ทุกคนความลับของชีวิตในวันนี้เรามาพบกับการเจาะความลับเกี่ยวกับเลขเก้าเลขเก้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะเวลานึกถึงเลขเก้าแล้วให้เรานึกถึงเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของเลขเก้าจะเป็นเลขที่มีความ เชื่อเป็นตำนานเดิมว่าเกิดจากการที่ราหูเต็มองค์นั้นน่ะ นะถูกตัดครึ่งเหลือส่วนหัวแล้วก็หางส่วนกลางลำตัวข้างบนขึ้นไปนั้นยังคงเป็นราหูครึ่งองค์แบบที่เราเห็นทั่วๆไป ส่วนหางตั้งแต่เอวลงมานั้นน่ะกลับกลายเป็นดาวเกตซึ่งต่อมาดาวเกตนี้น่ะก็ถูกแทนค่าด้วยดาวเนปจูนที่มนุษย์ค้นพบในภายหลังเกิดอารยธรรมในการที่จะแทนดาวเกตด้วยเลขเก้าดังนั้นเวลาที่เราเห็นเลขเก้าหลายๆคนเลยเนี่ยชอบเลย ถ้าเกิดว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะมีศูนย์ เก้า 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 ก็ว่ากันว่าราคายี่สิบล้านขึ้นไปอะเนาะ แล้วทำไมเล่าเลขเก้าจึงเป็นเลขที่ได้รับความสนใจว่าเป็นสิริมงคลหนักหนาถ้ามองในแง่ของความสวยของการเขียนเลขบางคนมองว่าเลขเก้าเนี่ยนะเขียนเป็นอุณาโลม เลขเก้าไทยเนี่ยเขียนเป็นคล้ายๆอุณาโลมอ๋อเป็นเหมือนกับว่ามีสิริมงคลคุ้มภัยแต่ถ้ามองในแง่ของการใช้คำการแปลคำก้าวหน้าอ่าลักษณะอย่างนี้ดังนั้นจริงๆแล้วเลขเก้าเนี่ยในความเชื่อโบราณนะตั้งแต่นับพันปีที่ผ่านมาให้ความหมายของเลขเก้าไว้ว่าเป็นเลขแห่งเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเลขเก้าเนี่ยนะเวลาที่เราเห็นเลขเก้าคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงได้แก่คนที่เกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็แล้วแต่หรือมีเลขเก้าอยู่ในสามตัวหลังบัตรประชาชนซึ่งเป็นเลขประจำตัวมีเลขเก้าในทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขเบอร์โทรศัพท์มากๆหลายๆตัวก็จะเกิดอาการที่ว่ามีความใจดีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ใจบุญอะ แล้วไงต่อพอใจบุญมากๆเนี่ยนะ ถ้าคนที่ใช้เลขเก้า มากๆเนี่ยจะเป็นคนที่ลดแลกแจกแถมทำธุรกิจนะทำไปทำไมเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีกำไรกำไรเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราอะทำไปก็ใจดี ใครเอาเปรียบก็ไม่เป็นไรเหมือนเป็นพ่อพระอะเหมือนใจบุญ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงเนี่ยโดยพื้นฐานเลยนะ จะมีศีลธรรมสูงในอัตราที่สูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา และ มันก็จะมีอาการที่มีความซื่อสัตย์อ่ะ ค่อนข้างมากไว้ใจได้เลย สมมตินะ ค้าขายใช่ไหมลูกค้า นะให้เงินมา แล้วเรา ทอนเงินผิดไปนิดนึงเราต้องวิ่งตามกลับไปให้เขา ทั้งๆที่ลูกค้าก็ไม่รู้แล้วอะไรทำนองนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคนขายคนทำธุรกิจเนี่ยมีเลขเก้าอยู่ในดวงมากเนี่ยนะไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการที่จะมีอะไรตุกติกมีนอกมีในจะเป็นคนที่มีคุณธรรมศีลธรรมเต็มที่ ด้านบวกของคนที่มีเลขเก้าคือเป็นคนที่มีศรัทธาสูง เวลาทำอะไรเนี่ย ก็จะยึดถือเอาสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเป็นที่ตั้งเวลาที่มีความศรัทธาใน พระศาสนาในองค์กร หรือว่าในคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ของใครที่เขาให้ความเคารพนะคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆเนี่ย ก็จะเคร่งครัดกับสิ่งนั้นเป็นคนที่ ถ้าเราเห็นนะเวลาไปไหว้พระเนี่ยคนที่ไหว้สวยที่สุดหมอบกราบได้แบบงดงามที่สุดเนี่ยมักจะมีเลขเก้าอยู่ในดวงเยอะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เลขเก้าไปกับคนที่มีความ กระด้างเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกอ่อนลง มีความรู้สึกของการเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นแล้วก็มีใจที่ใฝ่ในธรรมะมากขึ้น ซึ่งสามารถใช้ปรับใช้แก้ได้เดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปเราจะมาพูดถึงวิธีการใช้เลขเก้าในการปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนดวง อันนี้คือเป็นความหมายของมันก่อนคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆเนี่ยย้ำอีกทีนะเลขเก้าในดวงก็อาจจะหมายถึงเกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้าหรือมือเลขบ้านเลขรถเลขบัตรสามตัวหลังมีเลขเก้ามากๆเนี่ยก็จะมีอิทธิพลว่าเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ alert มีแรงผลักดันแล้วก็แบบ พลังงานไม่รู้จักหมดจากสิ้นเราอาจจะเคยเห็นใครที่แบบออกกำลังกายเป็นบ้าเป็นหลังเลยแล้วก็แบบว่าทำการทำงาน ไม่หยุดไม่หย่อนเป็นวันๆได้แต่ว่าอาจจะทำได้ช่วงสั้นๆเพราะว่าร่างกายทนไม่ได้แล้วเนี่ยนะแต่ว่าเป็นคนที่มีแรงกระตุ้นค่อนข้างที่จะมากคือพละกำลังมหาศาลในช่วงสั้นๆคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้เราอย่าลืมว่า คุณสมบัติด้านบวกก็ยังมีคุณสมบัติด้านลบเช่นเดียวกันคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆใช้เลขเก้ามากๆเนี่ยนะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปแล้วว่ามีศีลธรรมใช่ไหมแต่ในความมีศีลธรรมนั้นน่ะก็เป็นคนที่ฟุ้งซ่านหรือคิดมากเหมือนกันว่าตัวเองทำแบบนี้แล้วจะบาปไหม จะผิดไหม สมมติว่าคนเกิดเลขเก้าหรือใช้เลขเก้ามากๆเนี่ยเป็นนักบวชเยอะบางทีก็กังวลกับศีล มากจนเกินไปถ้าไม่ใช่นักบวชเป็นบุคคลธรรมดาเช่นพวกเราเนี่ยก็จะมีความกังวลว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วจะบาปไหมจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนอื่นทำให้เขาเสียอกเสียใจไหมแล้วก็ เป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตนเองจนมากเกินไปหลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะเป็นคนที่ไปเป็นธุระไปเดือดร้อนไปกังวลแทนคนอื่นนี่คือสิ่งที่คนเลขเก้าเนี่ยมักจะเป็นอยู่บ่อยๆต่อมาคนที่เกิดเลขเก้านั้นน่ะคนที่ใช้เลขเก้ามากๆมีเลขเก้าอยู่ในดวงเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ด้วยความที่ซื่อสัตย์มากๆเนี่ย ในยุคนี้สมัยนี้หรือยุคใดสมัยใดก็แล้วแต่ก็มีบทเรียนมามากมายแล้วคนที่ซื่อสัตย์โดยที่หลายต่อหลายครั้งเนี่ยไม่ได้พิจารณาถึงสภาพแวดล้อมหรือบุคคลที่มาเกี่ยวข้องมาสัมพันธ์ด้วยให้ถ่องแท้ก็มักจะ ถูกอะไรดีล่ะ ความซื่อสัตย์ของตัวเองนั่นแหละเป็นเครื่องมือที่ทำให้ตนเองอ่ะถูกคนอื่นโกงได้ โกงแล้วโกงอีกแล้วคนที่กลับ โกงอะนะเขาจะกลับมาโกงซ้ำๆเพราะเขารู้ว่าคนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆเนี่ยไม่ว่าอะไรหรอกใจดี เขาเรียกว่าเจ็บไม่จำทำนองนี้คล้ายๆกับว่า คนที่เกิดเลขเก้ามีความเสียสละนะ ค่อนข้างมากแล้วก็มีความปล่อยวางค่อนข้างมากอะไรที่พลาดไปแล้วก็ปล่อยไปไม่ไม่มาเป็นเดือดเป็นแค้นแล้วพอถึงเวลาที่จะต้องเสียเปรียบใหม่ก็ยอมเสียเปรียบด้วยถ้าเกิดว่าใครที่รู้ลักษณะของคนที่ใช้เลขเก้ามีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆนะแกล้งทำให้เขาสงสาร เขาก็ยอมทุกอย่างเช่นเดียวกันอันนี้หลายๆคนเนี่ยที่ใช้เลขเก้ามากๆก็จะมีอาการเช่นนี้ ดังนั้นพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยพวกเราต้องเริ่มฉุกคิดแล้วนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจ ที่ต้องมุ่งเน้นผลกำไรมากๆเนี่ยเราควรมีเลขเก้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ มากๆหรือไม่นะจริงๆแล้วถามว่ามีได้ไหมมีได้ภายใต้เงื่อนไขของการจัดเรียงจัดวางเดี๋ยววันหน้าจะมาพูดในเรื่องของการจัดเรียงจัดวางเลขเก้าอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งแน่นอนทั้งในแง่ของ ความสวยงามความสัมพันธ์ธุรกิจการค้าเนี่ยเลขเก้าสามารถที่เป็นเลขที่ไปกระตุ้น กระตุ้นทำให้เกิดแรงผลักดันในสิ่งนั้นเดี๋ยวจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งคนที่เกิด ใช้เลขเก้ามากๆเนี่ยมีศรัทธาจริตสูง ศรัทธาจริตสูงเวลาที่เชื่อใครแล้วเนี่ยเชื่อแบบไม่วิเคราะห์เหตุผลเลยนะ เรียกว่า ให้หมดใจแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างดังนั้นจริงๆก็ต้องเหลือช่องในการที่เราเนี่ยจะต้องคิดทบทวนดูด้วยว่าสิ่งที่เรามีความศรัทธานั้นน่ะจะเกิดผล ที่แท้จริงอย่างไรกับเราแล้วเก็บสถิติแล้วก็ทดสอบทดลองดูระดับหนึ่งมันจึงจะดีมากที่สุดเพราะว่าคุณลักษณะของ คนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงมากๆอ่ะก็จะไม่สู้จะมีความตะขิดตะขวงคือเวลาให้ใจใครก็ให้หมดถ้าหากว่าคนที่เราให้ใจนั้นเป็นคนดีก็ดีไปแต่ถ้าหากคนนั้นน่ะไม่ใช่อ่ะเราก็อาจจะเจอความเดือดร้อนหลายๆอย่างที่เออทำไมเราให้ใจไปแล้วถึงไม่ได้ดีไม่ได้ใจ กลับถูกเขาหลอกถูกเขาโกงทำนองนี้มันก็จะวนกลับมาดังนั้นจึงจะต้องมีการวิเคราะห์มากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีเลขสามตัวหลังบัตรประชาชนที่มีเลขเก้าซึ่งมันแก้ไขมันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยก็จะมีคุณลักษณะนี้ที่เลขเก้ามีอิทธิพลกับดวงก็ต้องไปหมั่นบริหารแล้วก็ปรับเปลี่ยนศรัทธาของตนเองให้อยู่ในระดับที่พอดีพอดีต่อมาเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเลขเก้าเนี่ยนะข้อดีของเลขเก้าคือมีแรงผลักดัน เลขเก้าเนี่ยในทางโหราศาสตร์ในการบันทึกของมนุษย์แล้วเนี่ยจะเกิดแรงกระตุ้นเป็นเลขที่ทำให้เกิดแรงกระตุ้น ไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ค่อนข้างมากทีนี้ถ้าหากว่าแรงกระตุ้นนั้นเนี่ยจะดีร้ายก็แล้วแต่มันจะทำให้เกิดความทะเยอทะยานหรือทำให้เกิดพลังงานที่ดีใช่ไหมแต่ถ้าหากพลังงานมันมากเกินไปถ้าเป็นหนังจีนเขาเรียกธาตุไฟแตกซ่านใช่ไหมเออถ้าเป็นลักษณะของเอ่อคนที่ทำการทำงานเนี่ยก็ต้องมองเรื่องของการลงทุนธุรกิจที่ไม่เกินไปถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยฉันใช้เลขเก้ามากมีเลขเก้าอยู่ในดวงมันก็อาจจะทำอะไรที่มันดูโอเวอร์เกินจริงเกินไปอะไรที่มันเกินไปมันอาจจะไม่ได้ดีในระยะยาวนั้นก็เป็นข้อระมัดระวังอย่างหนึ่งที่คนที่มีเลขเก้าอยู่ในดวงหรือใช้เลขเก้ามากๆจากที่การมีแรงผลักดันมากๆมันจะกลายเป็นว่ามันทำให้ทุกอย่างมันโอเวอร์จนเกินความเป็นจริงไปนี่คือความรู้และความลับของเลขเก้าที่ในวันหน้าพอเรารู้ความลับเราจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมาติดตามในตอนต่อไป